สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรสิพาท่านผู้ชมมาเบิงมะละกอส้มตำยอดนิยมนะคะ นั่นก็คือมะละกอส้มตำดำเนินนะคะ เป็นหยังมะละกอพันธุ์นี้จังเป็นที่นิยมบ่แม่นว่านิยมแต่คนกินนะคะ ผู้ปลูกก็นิยมปลูก ผู้ขายก็นิยมขาย แม่ค้าส้มตำก็มักซื้อไปเฮ็ดส้มตำและคนกินก็มักกินส้มตำที่ได้จากการตำหมักฮุงพันธุ์ดำเนินนะคะ และมะละกอพันธุ์นี้มีข้อเสียจังใดแน่ เป็นหยังจังชื่อว่าพันธุ์ดำเนินเฮามาเบิ่งรายละเอียดกันค่ะ แม่ค้าส้มตำนี่จะมักซื้อหมักฮุงดำเนินไปขาย เพราะว่าบักฮุงดำเนินนี่คือรสชาติกรอบ อร่อยค่ะตำส้มตำแล้วมันแซ่บมันหน่วยพอดีนะคะบ่สั้นบ่ยาวเกินไป และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผิวของบักฮุงดำเนินเนี่ย เขาจะบ่เป็นร่องลึกนะคะ เวลาปอกเปลือกเนี่ยก็จะปอกง่าย ฝานง่ายสับง่ายค่ะ มันเหมาะมือ เป็นหยังคนจังมักปลูกบักฮุงดำเนิน อันดับแรกคือเมล็ดของบักฮุงสุกพันธุ์ดำเนิน สามารถนำไปปลูกต่อได้นะคะเฮาอาจจะปลูกสดๆ หรือจะตากแห้งตากลมไว้นะคะ เก็บได้เป็นขวบปีเลยค่ะ เมล็ดบักฮุงพันธุ์ดำเนิน เป็นเมล็ดบักฮุงที่งอกดีค่ะ ปลูกง่ายค่ะท่านผู้ชม ขอแต่ให้ปลูกลงไปนี่งอกกันสนั่นหวั่นไหวนะคะครูหนูเพียรปลูกบักฮุงรุ่นนี้นี่จากบักฮุงดำเนินน้ำหนัก1กิโล3ขีดนะคะ ได้900กว่าเมล็ดนะคะ เอามาปลูกอุ้ยเกิดแบบสนั่นหวั่นไหวอีหลีค่ะท่านผู้ชม เกิดดีมากๆเลย ประมาณ 90% ค่ะ งอกดีมากเลยค่ะ ต้นกล้าอายุประมาณ2เดือนซ้ำนี่เนี่ยเอาไปปลูกลงดิน1เดือนนี่เพิ่นก็จะใหญ่เขเลดเขเลดขึ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่นะคะ ปลูกได้1เดือนเพิ่นก็สูงประมาณเมตรหนึ่งล่ะค่ะ บักฮุงพันธุ์ดำเนิน เป็นบักฮุงที่โตเร็วนะคะ ปลูกง่ายค่ะท่านผู้ชมเฮาปลูกไว้นี่งามพึบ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 เพราะว่ารากของเขาหากินเก่งบักฮุงที่โตเร็วนี่แสดงว่ารากของเขาแข็งแรงเป็นรากที่หาอาหารเก่งค่ะ ระบบรากดีทุกอย่างก็จะดีไปหมดล่ะค่ะท่านผู้ชมบักฮุงกลุ่มนี้5ต้นนี้นะคะ เป็นบักฮุงรุ่นลูกปลูกไว้ข้างๆต้นแม่นะนี่คือต้นแม่ของเพิ่นนะคะ อายุเกือบ2ปีค่ะ และที่สำคัญก็คือเป็นบักฮุงที่ทนทานต่อโรค เท่าที่ครูหนูเพียรปลูกบักฮุงพันธุ์นี้มานี่ ปรากฏว่าก็ยังบ่เห็นโรคอีหยังเป็นอันตรายมากมายนะคะ มีแค่เป็นเพลี้ยแป้งนะคะเฮาสามารถควบคุมบ่ให้เพิ่นมาทำลายต้นบักฮุงของเฮาได้ค่ะ บักฮุงต้นนี้เป็นตัวอย่างอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชมว่า บักฮุ่งพันธุ์ดำเนินเนี่ยเพิ่นสามารถควบคุมเพลี้ยได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ยอดบักฮุ่งดำเนินที่ถูกเพลี้ยรุมแบบนี้นะคะ แม้ว่าเฮาบ่เฮ็ดอิหยังนะคะบ่ได้ซอยอิหยังแต่ว่าเขาสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้เห็นบ่คะเพลี้ยเขาจะมีอายุแค่ประมาณ1เดือนแล้วเขาก็จากไป เพราะว่าต้นบักฮุ่งของเฮามันแข็งแรงสามารถทนทานอยู่ได้ในที่สุดยอดของบักฮุ่งก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยที่เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะคะในบางเทื่อนี่ค่ะในที่สุดยอดเพิ่นก็จะกลับมาเป็นปกติเป็นที่น่าอัศจรรย์ตอนแรกครูหนูเพียรว่าบ่รอดละเนาะต้นบักฮุ่งต้นนี้แต่ว่าก็บ่ได้ซอยหยังเพิ่นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นยุ่งๆอยู่แต่ในที่สุดเพิ่นก็ดูแลตัวเองแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ ต้นบักฮุ่งพันธุ์ดำเนินเป็นบักฮุ่งที่ต้นใหญ่นะคะอันนี้อายุเกือบ2ปีแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่นก็จะต้นใหญ่ทรงใหญ่เงาใหญ่มาตั้งแต่น้อยแล้วนะคะเนี่ย เป็นบักฮุ่งที่ทรงใหญ่น่ะนะ พอมันใหญ่ลูกมันก็จะดกค่ะท่านผู้ชม ต้นใหญ่ใบใหญ่เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งใบต้นบักฮุ่งนะคะเดี๋ยวตอยลงมาให้เบิ่งเนาะซอยลงมาให้เบิ่ง มันใหญ่แบบเปิ้งเคิงเลยนะคะท่อกระด้งน่ะเนาะ นี่ค่ะซอยใบบักฮุ่งเอาลงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ มันใหญ่เปิงเครื่องอีหลีค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่งเทียบใส่กันกับกระด้งเนาะพอดีมีกระด้งนี่ค่ะ ล้นกระด้งเลยเนาะ ต้นใหญ่ใบใหญ่ค่ะหากินเก่ง คุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่งของบักฮุงดำเนินก็คือ หน่วยดกลูกดกนะคะแต่ละข้อนี่ประมาณ20ลูกนะคะแต่ว่านี่เมื่ออายุประมาณ 7-8 เดือนนี่แต่ละข้อเนี่ยจะหลายกว่า20ลูกนะคะครูหนูเพียรก็ได้ จดสถิติไว้อยู่ค่ะนี่นะคะเป็นภาพในอดีตของบักฮุงต้นนี้ที่ครูหนูเพียรได้ถ่ายทำไว้นะคะจะเห็นถึงความดกของเพิ่นนะคะแต่ระยะหลังๆมานี่เป็นบักฮุงที่เกือบ2ปีเนาะก็จะประมาณ20นะคะแต่ละข้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือติดลูกง่ายค่ะท่านผู้ชมสูงขึ้นมาประมาณสักเม็ดเคิงนี่ค่ะลูกเพิ่นก็ติดแล้วครูหนูเพียรจำได้ว่าลูกแรกๆที่สุกที่ครูหนูเพียรเก็บนี่อยู่ประมาณนี้นะคะเอื้อมมือแบบพอดีพอดีเลยเก็บได้เลยนะคะ ประมาณ4เดือนเห็นหน่วยแล้วค่ะเห็นหน่วยเห็นดอก5เดือนนี่ก็เก็บหน่วยดิบได้แล้วนะคะก็ถือว่าเร็วอยู่ข้อดีอีกประการหนึ่งที่ชาวสวนเฮาชอบมากๆเลยก็คือเป็นบักฮุงที่ออกลูกแบบบ่ขาดข้อนะคะบ่ขาดข้อจังไหนคือมันออกหน่วยต่อกันข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3แบบว่าบ่ได้เว้นได้ว่างเลยนะคะมันจะต่อลูกขึ้นไปเรื่อยๆเป็นรอบนี้แล้วมันก็เป็นรอบอื่นต่อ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 กันไปเลยบ่ขาดสายเลยค่ะอันนี้นี่นะคะข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นี่เป็นข้อที่5นะคะท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นข้อที่5และตอนนี้ข้อที่6ก็กำลังจอคิวอยู่นะคะ อยู่ข้างบนนี่จะซูมให้เบิ่ง กำลังเป็นดอก เห็นนะคะ ต่อจากข้อที่5ก็จะมีข้อที่6ต่อไว้นะคะ จะบ่ขาด เลยนะคะ จะเป็นบักฮุงที่มีหน่วยอยู่ตลอดเวลา เขาเอิ่นว่า บักฮุงบ่ขาดข้อค่ะ บักฮุงดำเนินต้นนี้นี่ อายุ1 ปี 9 เดือนนะคะ อันนี้เป็นบักฮุงกระเทยนะคะท่านผู้ชมที่เว้ามาทั้งหมดทั้งปวงลืมบอกไป เนื้อแน่นน้ำหนักดีค่ะท่านผู้ชม มันโกนหน่อยทั้งในน่ะมันโกนหน่อยนะคะ มันจะเนื้อหลาย ถือว่าเป็นบักฮุงที่อายุยืนนะคะ บักฮุงที่อายุยืนปกติแล้วก็จะ2-3 ปี 4 ปีก็ยังได้นะคะ ถ้าเฮารักษาไว้ได้บ่ให้เพิ่นล้มนะคะ ถือว่าเป็นบักฮุงที่แบบว่าดูแลง่าย นอกจากกินดิบแล้วบักฮุงดำเนินยังสามารถกินสุกได้นำกินสุกก็หวานหอมอร่อย แต่ว่าข้อเสียของบักฮุงดำเนินก็มีคือกันนะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งค่ะ ก็คือ เขาบ่สามารถจะทนทานต่อโรคไวรัสจุดวงแหวนนะคะ หรือโรคใบด่างวงแหวนนะคะก็บ่สามารถจะทนทานได้นะคะ ถ้าผู้ใดจะปลูกเป็นแบบเชิงเศรษฐกิจต้องไปศึกษาเรื่องนี้ต้องเอาชนะเรื่องนี้ให้ได้นะคะ จังสิสำเร็จ แต่ว่าถ้าปลูกเล็กๆน้อยๆนำฮั้วนำสวนคือครูหนูเพียรนี่ ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นนะคะ ยังบ่เห็นไวรัสวงแหวนค่ะ ไวรัสจุดยังบ่เห็นนะคะ ถ้าเห็นนะคะ ถ้าเฮาปลูกแบบอินทรีย์นี่ครูหนูเพียรมีทางเดียว ถ้ามีโรคร้ายแรงนี่ก็คือตัดถิ่ม แล้วก็เอาหนีไปถิ่มให้ไกลๆนะคะ แล้วก็ ตอของต้นบักฮุงนี่ต้องทำลายอย่างดีเลย เอาขี้เถ้ามาโพะไว้เลยนะคะ เอามาปกไว้เลยบ่ให้เชื้อโรคขยายนะคะ สิ่งรบกวนก็มีแน่ที่พบอยู่อย่างเดียวที่ครูหนูเพียรพบก็คือเพลี้ยแป้ง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่บ่หนักใจค่ะเฮาสามารถควบคุมได้ กับเพลี้ยแป้งนี่ครูหนูเพียรสิใช้คำว่าควบคุมได้นะคะ แต่ว่าจะบ่ใช้คำว่ากำจัดแบบ 100% นั่นครูหนูเพียรมีวิธีที่จะอยู่กับเพลี้ยได้อย่างสันตินะคะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าเว้าถึงเสียก็แม่นเสียนะคะ คือถ้าเฮาหวังที่จะ ขายหน่วยสุกนั่นมันยาก นอกจากว่าขายในตลาดท้องถิ่นเพราะอิหยัง แม้ว่ามันจะแซ่บหอมหวาน แต่ว่าเป็นบักฮุงสุกที่เก็บได้บ่ดนค่ะท่านผู้ชม เก็บได้บ่ดนขนส่ง ก็จะได้รับความกระทบกระเทือน เพราะว่า เนื้อของบักฮุ่งพันธุ์นี้นี่ มันเป็นเนื้อที่บ่แน่นนะคะ เก็บไว้บ่ได้โดนค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาขนส่งนี่อาจจะเละได้ บ่คือบักฮุ่งฮอลแลนด์นะคะ บักฮุ่งฮอลแลนด์นั่นเป็นหยังคนจึงนิยมก็เพราะว่าถ้าจะกินสุกนี่เนื้อมันจะแน่น เก็บไว้ได้โดนเป็นอาทิตย์นะคะ เก็บไว้ได้โดนแล้วก็การขนส่งมันก็จะบ่เละเพราะว่าเขาเนื้อแน่นนั่นเอง ข้อเสียที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันอายุหลายขึ้นก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3เก็บหน่วย มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม แล้วมันแบบนี้มันก็เสี่ยงต่อการที่จะล้มนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันสูงขึ้น ถ้าเป็นโรคอีหยังขึ้นมานี่ แม้แต่ว่าเป็นเพลี้ยนี่ก็ยังดูแลยากนะคะ เพราะว่ามันอยู่สูง มันอยู่ไกลจากตาเฮา อยู่ไกลจากมือเฮา อันนี้ก็คือข้อเสีย เวลาสอยลูกก็จะเฮ็ดให้ลูกเป็นแผล เพราะว่าเฮาใส่ไม้สอยนะคะ เฮาบ่สามารถจะเก็บด้วยมือได้ ความบอบช้ำของลูกก็จะมี หรือถ้าเฮาจะใส่บันไดมันก็จะอันตรายนะคะ หลายขึ้น เพราะว่ามันสูงขึ้น นี่นะคะ อุปกรณ์ในการต่อยบักฮุ่งของครูหนูเพียรก็คือไม้ซาวนะคะ ใส่ไม้ซาวหรือไม้แส่นี่นะคะ ที่เป็นไม้ไผ่นี่นะคะท่านผู้ชม เฮาก็เอาซัวซัวขวนเพิ่นนะคะ บางเทื่อมันก็จะไปถูกหน่วยนี่แหละ มันก็จะเป็นแผลค่ะ อันนี้คือข้อเสียของการที่มีต้นบักฮุ่งต้นสูงๆค่ะ และสุดท้ายเป็นหยังบักฮุ่งพันธุ์นี้จังได้ชื่อว่าดำเนิน คำตอบก็คือ เพราะว่าบักฮุ่งพันธุ์นี้นิยมปลูกที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปไว้ตอนท้ายเพื่อกันลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อ กดกระดิ่งนำค่ะท่านผู้ชมเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ จากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียร ครูหนูเพียรจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปดีๆมาตอนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นคลิปที่ดีก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะ ที่นี่เฮามาเบิ่งว่าที่เฮาเว้ามายืดยาวนี่สรุปว่าจั่งใดแหน่ สรุปว่าบักฮุ่งส้มตำยอดนิยมพันธุ์ดำเนินนี่ เป็นหยังจั่งเป็นที่นิยมนะคะ ก็เพราะว่าเป็นบักฮุ่งที่ขายดี ผู้กินก็กินแซ่บ หวานกรอบอร่อย เมล็ดพันธุ์สามารถปลูกต่อได้ ปลูกง่ายนะคะ ใหญ่ไว รากแข็งแรง ใหญ่ไว ติดลูกง่าย ต้นใหญ่ ใบใหญ่ หน่วยดก บ่ขาดข้อ อายุยืนยาว ดูแลง่าย บักหุ่งก็บ่สั้นบ่ยาวเกินไป แม่ค้าก็มัก ข้อเสียก็คือเขาบ่ทนทานต่อโรคไวรัสจุดวงแหวนนะคะ หรือโรคใบด่างจุดวงแหวนค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็บักหุ่งทุกพันธุ์นั่นแหละ เขาก็ต้านทานได้ยากนะคะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคิดที่จะขายบักหุ่งพันธุ์นี้ให้เป็นบักหุ่งสำหรับกินสุก แม้ว่าจะหอมหวานแซ่บอร่อย แต่ว่าการขนส่งหรือว่าการเก็บไว้ มันเก็บไว้ได้บ่ดนนะคะ บักหุ่งต้นสูงต้นใหญ่มันก็ดีว่ามันมีลูกดก มันมีหลายรุ่น แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย เพราะว่ามันอาจจะล้มได้ การดูแลก็ยากค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันอยู่สูง จะเกิดอิหยังขึ้นแหน่บนยอดบักหุ่งนะคะ เฮาก็บ่สามารถจะเห็นด้วยตา แล้วก็บ่สามารถจะกำจัดได้โดยง่ายนะคะ ต้องใช้วิธีที่ยากขึ้นไปอีก แล้วก็การสอยบักหุ่งก็จะเป็นเรื่องลำบากนะคะ เฮาจะต้องใช้ไม้สอย มันอาจจะเฮ็ดให้บักหุ่งเป็นแผลนะคะ ที่เอิ้นบักหุ่งนี่ว่าพันธุ์ดำเนิน ก็เพราะว่านิยมปลูกกันหลายในอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ